แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันนะครับที่เราเล่นเกมนะแล้วก็สามารถสร้างรายได้นะครับได้เงินจริงนะถอนเข้าสู่บัญชีของ paypal นะครับไม่สามารถที่จะถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ได้นั่นเองนะในส่วนของบัญชีของ paypal ตรงนี้มีหลายคนถามว่าจะถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้หรือเปล่าได้ทุกคนนะแต่ว่าเราต้องผูกกับบัญชีของ paypal ก่อน ผูกบัญชีธนาคารกับบัญชี paypal ก่อนนั่นเองเนาะแล้วแต่ว่าตอนนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีของของ paypal นะครับตอนนี้ทาง paypal ยังไม่เปิดรับสมัครเปิดบัญชีใหม่นั่นเองนะเราต้องรอต่อไปนั่นเองนะผมก็เลยไม่สามารถที่จะทำคลิปสอนสมัคร paypal ได้นั่นเองนะมีหลายๆคนนะบอกว่าคอมเมนต์นะให้ผมสอนทำคลิป สอนสมัคร paypal นั่นเองนะแต่ว่าผมไม่สามารถทำได้เพราะว่าทาง paypal ยังไม่เปิดใช้งานในประเทศไทยในส่วนของเปิดรับสมัครบัญชีใหม่นั่นเองนะครับ สำหรับเกมในวันนี้นะก็คือมาจากค่ายของ แอล บี แอล นะมีชื่อเกมว่า Tata นะครับอ่าหลายๆคนก็ถามว่า Tata ยังถอนเงินแล้วก็ได้เงินจริง อีกไหมนะครับวันนี้นะผมได้ถอนเงินไปเมื่อคืนนะผมถอนเงินไปเมื่อคืนนะจำนวนเงินอยู่ที่ห้าดอลลาร์นะครับผมถอนเมื่อคืนอยู่ที่ห้าดอลลาร์เพราะว่าคะแนนของผมเมื่อคืนนะครบ หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสนแต้มด้วยกันเนาะ ซึ่งอันนี้คือเป็นครั้งแรกของผมในการถอนเงินจากแอป Tata นั่นเองนะกว่าจะสะสมแต้มได้ก็ใช้เวลาหลายเดือนมากเลยทุกคนนะกว่าจะครบมานั่นเองนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเปิดอ่าก่อนที่เราจะไปเปิดเกมเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานการถอนเงินให้ดูนะว่าผมได้รับการชำระเงินจริงๆนะครับอ่าอันนี้คือนะบิลการถอนเงินที่ผมได้รับการชำระเงินเมื่อคืนนั่นเองนะผมถอนเงินเมื่อคืนนะผมถอนไปเมื่อคืนห้าดอลลาร์มันมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์แล้วก็มันหักอีกประมาณ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ก็ผมได้รับแค่อยู่ที่สี่ดอลลาร์ด้วยกันเนาะรวมแล้วทั้งหมดก็ได้รับแค่สี่ดอลลาร์เองนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่านะ มีการหักเยอะมากเลยนะครับในส่วนนี้คือเป็นบิลย้อนหลังที่ผมได้รับการชำระเงินจากค่ายของ แอล บี แอล นะมาจากเกมอื่นๆก็คือเช่นเกมของ Lucky สองศูนย์สี่ Lucky Miner Lucky Pop Star นะครับแล้วก็ Lucky Puzzle นั่นเองนะอ่าก็อันนี้คือเป็นบิลแรกของ ของเกมอ่า Tata เกมนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของอีเมลกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับ อันนี้คือเป็นอีเมลที่ผมได้รับเมื่อกี้เองนะ ก็ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอีกนะ ประมาณ อ่า เกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงแหละ ประมาณ ห้าสิบแปด นาทีนั่นเองนะ ที่ผมได้รับ การชำระเงินเข้ามานะ เมื่อเวลา สิบสี่จุดห้าสิบเก้า นาทีเนาะ จากค่ายของ แอล บี แอล นะครับ ตรงนี้เขาเขียนชัดเจนว่าเกมนั้นของค่าย แอล บี แอล คือมีชื่อว่าเกม Tata นั่นเองนะครับ ก็วันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ ชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ก็ได้รับมาอยู่ที่ สี่จุดห้า ดอลลาร์นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดในส่วนของเกมกันนะครับ ก็เกม Tata นะ ก็คือเกมนี้เลยเนาะ เราก็ กดเข้าไปเลยนะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยมี หรือคนที่สนใจเล่นแอปนี้นะ ผมต้องบอกเลย ผมต้องบอกก่อนเลยว่า เอ่อ หาคะแนนน่ายากมากทุกคนนะ ก็เราต้องสะสมนะ ผมเล่นมาแอปนี้ สี่ห้า เดือนได้อยู่นะ กว่าจะได้รับเงินมา สี่ ดอลลาร์นะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ คือเป็นการพิสูจน์นะ ซึ่งแอปนี้นะ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเพื่อนเท่าไหร่นะ ผมก็เลยเล่นชิลๆไปเนาะ ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นนะ ก็คือผมหาคะแนนส่วนใหญ่คือมาจากการที่ อ่า ไปล็อกอินรายวัน แล้วก็หมุน spin ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการหมุน spin นะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง อ่า ก็อันนี้คือเป็นการหมุน spin นะ เราก็จะได้รับเพชรนั่นเองเนาะ ซึ่งในส่วนของเกม Tata ที่จริงก็คือว่ามันมีเกมเยอะนะ ในส่วนของในส่วนของเกม Tata มันมี partner เยอะมากทุกคนนะ เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดเกมอื่นได้อีกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะ ตรงนี้คือเป็นการ อ่า ทำภารกิจแล้วกันนะ เหมือนว่าเป็นการกระตุ้นเราว่า เออ เราสามารถที่จะหาเพชรจากไหนบ้างของวันนี้เนาะ เหมือนอันนี้คือเป็นภารกิจประจำวันวันนี้ก็คือเป็นการเล่นเกมแล้วก็ชนะผู้ต่อสู้หนึ่งครั้ง อันนี้คือเล่นเกมในเกมที่เป็นผู้เล่นเดี่ยวนั่นเอง อันนี้คือเป็นการเล่นหนึ่งครั้งในการขุดในเกมขุดนะ แล้วก็อันนี้คือทำภารกิจให้ครบถึงเลเวลสามนั่นเองนะครับ อ่า ในส่วนข้างบนก็คือเป็นการ อ่า เช็คอินนะ วันที่สอง เจ็ด แล้วก็สามสิบนะ เราจะได้รับ การเช็คอินตรงนี้ แล้วก็นี่ภารกิจการล่าสมบัตินั่นเองเนาะ ผมกดที่การเช็คอินนะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถเช็คอินทุกวันได้ตรงนี้นะ ตรงนี้ผมก็ส่วนใหญ่ผมบอกเลยนะว่าผมได้รับเหรียญก็มาจากนี่แหละ ผมได้รับเพชรนะ มาจากการเช็คอินนั่นแหละเนาะ ผมเปิดเข้ามาเช็คอิน ถ้าผมมีเวลาว่างผมก็เข้ามาเล่นเกม ถ้าผมไม่ค่อยว่างผมก็แค่มาเช็คอิน แล้วก็มันหมุน spin นั่นเองนะครับ ตรงนี้คือเป็นในส่วนของ leader นะ ก็คือใครที่มีเพชรเยอะที่สุดนั่นเองนะ ผมคิดว่าเป็นเพชรนะตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี้คือเป็นเกมต่างๆนะ อันนี้คือเป็นการหมุนล็อตโต้นะ ก็สามารถได้รับเพชรเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ เราสามารถหมุนได้ สามสิบ ครั้งต่อวันด้วยกันนั่นเองนะครับ เหมือนอันนี้นะครับ ผมก็กดได้รับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่ เพชรนะ เราจะได้รับคูณสอง ถ้าเราจะได้ ถ้าเราจะเอาอีกประมาณ แปดสิบสี่ เพชรนะครับ เราต้องกดดูวิดีโอนั่นเอง ซึ่งวิดีโอก็คือเป็นวิดีโอโฆษณานั่นแหละเนาะ วิดีโอโฆษณาที่เราดูคือเป็นรายได้ของทางแอปนั่นแหละ เงินทางแอปได้รับจากค่าโฆษณา เขาก็จะมาแบ่งให้แก่เรานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ โอเค เราก็กดได้อีกทุกคนนะจนกว่ามันจะหมดนะ หลักๆเลยคือการมาเช็คอินมาหมุน spin นะแล้วก็มาหมุนอันนี้นะครับล็อกโต้ตรงนี้นะครับอ่ามันได้รับอ่าเพชรฟรีนั่นเองนะ มันก็ง่ายๆทุกคนนะ แต่ว่าถ้าเราซีเรียสเกี่ยวกับว่าต้องหาเงินเร็วนะ ผมก็ไม่แนะนำในส่วนของแอปนี้ แต่ว่าถ้าเราชิลๆนะ เหมือนผมก็เล่นหลายเดือน สี่ห้า เดือนแล้วทุกคนนะเพิ่งได้ถอนครั้งแรกนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นการหมุน spin ทุกคนนะ เราสามารถหมุนได้ ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ ผมจะหมุนไปนะ ได้รับอยู่ที่ ห้าสิบ เพชรด้วยกันนะ เราก็กดปิดไปได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมาคือเมนูตรงนี้ทุกคนนะ เมนูตรงนี้คืออะไร อ่าเมนูตรงนี้นะครับก็คือเป็นเมนูของการที่เราจะเชิญเพื่อนนั่นเองนะ ซึ่งแอปนี้ผมเชิญแค่ หนึ่งร้อยสามสิบหก คนเท่านั้นเองนะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ถ้าเทียบกับแอปอื่นๆที่ผมเคยชวนเชิญคนมาเล่นแอปนั่นเองนะ ซึ่งแอปนี้ผมเชิญน้อยมากนั่นเองนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะก็ได้รับ การถอนเงินอยู่ดีนั่นเองนะ ถ้าเราขยันเล่นนะ ขยันมากดเข้าแอป ขยันมา กดรับเหรียญฟรีนั่นเองนะ ในส่วนของ ตรงนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับบัญชีรายละเอียดบัญชีของเรานะ ก็จะมีการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ก็ตั้งค่าเสียงเปิดเสียงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือกเมนูเป็นเมนูภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนาม ภาษาจีน ภาษาไทย ภาษาโปรตุเกส แล้วก็ภาษาอินโดนีเซียนั่นเองนะ เราก็เลือกได้ว่าเราต้องการเลือกเมนูไหนเนาะไอ้เลือกภาษาไหนนะครับ ตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับเงื่อนไขเกี่ยวกับกฎเกมของเขานะ ตรงนี้นะ เราก็กดได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดเปิดเลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไม่เปิดแล้วกันเนาะ ในส่วนของตู้จดหมายนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับกล่องข้อความนั่นเองนะ ของผมตอนนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนนะ ถ้าเราจะแลกเปลี่ยนเงิน ก็คือเป็นหมายถึงว่าการถอนเงินนั่นเองนะครับ ในส่วนที่เป็นตรงนี้เรากดเข้าไปได้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อนะ ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้คือชื่อของผมคือนาวาวิสาและนะ ถ้าจะเปลี่ยนชื่อเราก็เปลี่ยนได้ แต่ว่าต้องแลกด้วยเพชร ห้าสิบ เพชร หรือเราไม่อยากเสียเพชรนะครับ เราก็สามารถที่จะแลกด้วยการดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนชื่อให้นะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะผมได้ทำการเปลี่ยนชื่อแล้วทุกคนนะแต่ว่าผมเปลี่ยนชื่อด้วยการดูวิดีโอนั่นเองนะครับ ไม่อยากเสียเพชรนั่นเอง เพราะว่าเพชรมันนามันหายากนั่นเองนะครับอ่าก็เปลี่ยนชื่อเป็น ANC Studio ได้เลยนะครับ ตรงนี้การถอนเงินก็มาตรงนี้ได้เช่นกันนะ กดเข้าไปเลยเหมือนกันเนาะ กดเข้าไปปั๊บเราสามารถที่จะถอนเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะ แต่ว่ารับจริงๆก็แค่ สี่ ดอลลาร์เองอย่างที่ผมได้รับมาเมื่อกี้คือได้รับอยู่แค่ สี่ ดอลลาร์เองนะครับ ตรงนี้นะ อ่าเขาโอนมา สี่จุดห้า แต่ว่ามีค่าธรรมเนียมอีก ศูนย์จุดห้า ก็เป็น สี่ ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ โอเคทุกคนนะก็ถอนสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยดอลลาร์นะตรงนี้นะก็ใช้เพชรอยู่ที่ประมาณสี่ สี่ล้านหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงอ่าประมาณ นี่นะประมาณสี่แสนไอ้สี่ล้านเพชรด้วยกันนะครับเราถึงจะสามารถถอนเงินได้สองร้อยดอลลาร์หรือประมาณ หกพัน บาทนั่นเองนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูประวัติการถอนเงินอย่างที่ผมบอกว่าผมถอนเงินได้ครั้งเดียวเองนะที่ผ่านมานั่นเองนะครับอ่าอันนี้นะครับเห็นไหมอันนี้คือเป็นบิลแรกของผมเลยนะ <laughs> ตั้งแต่เล่นมานะครับทุกคนนะอ่าผมเล่นมานะก็เป็นบิลแรกเนาะได้รับเมื่อวันที่อ่าสิบนะครับอืมเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าก็ได้รับมาอยู่ที่ห้าดอลลาร์เนาะแต่ว่าเงินเข้าจริงๆแค่สี่ดอลลาร์ด้วยกันนั่นเองนะครับก็สรุปว่าแอปนี้นะยังจ่ายเงินอีกนะแต่ว่ามันสุ่มจ่ายหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลในส่วนนี้นะแต่ว่าผมรู้ว่าตอนนี้นะยังจ่ายเงินจริงอยู่นะผมถอนเมื่อคืนเองนะแล้วก็เงินก็เข้ามาเลยนะก็เร็วมากเลยทีเดียวนะครับในส่วนของการถอนเงินในครั้งนี้นั่นเองนะครับโอเคทุกคนนะสำหรับใครที่สนใจนะผมนะก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าตาแอปอีกครั้งหนึ่งนะ หน้าตาแอปก็คือเป็นหน้าตาแบบนี้ทุกคนคุณก็ไปพิมพ์คำว่าตาต้านะครับอ่าก็จะโผล่นะแต่ว่าให้ดูด้วยว่ามาจากค่ายของ แอล บี แอล หรือเปล่านั่นเองนะซึ่งเกมทั้งหมดนี้นะคุณสามารถจะไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับเพราะว่าทาง แอล บี แอล นะคะเขาจ่ายเงินจริงนั่นเองนะครับผมโอเค วิดีโอนี้ผมคิดว่าหวังว่าจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆนะที่กำลังเล่นแอปนี้อยู่นะก็จะเพิ่มความมั่นใจให้กับทุกท่านว่ายังจ่ายเงินจริงอยู่นั่นเองนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ